สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มารีวิวการใช้งานเบื้องต้นนะครับ การใช้งานเบื้องต้นอย่างง่ายๆของ Korg PA-300 นะครับ หลังจากที่เปิดเครื่องแล้วนะครับอันดับต่อไปนะครับ เราจะต้องมากำหนด XCOM เสียงเบสคอร์ดอัตโนมัติ แล้วก็ Memory ต้องกด 2 อันนะครับผม จากนั้นนะครับ ถ้าจะกด สไตล์ให้กดที่ Play Style เพื่อจะเลือกจังหวะ นะครับ จากนั้นนะครับ กดสไตล์ จังหวะต่างๆก็จะมีให้มา ซึ่งจังหวะในของ Korg Kross ครับผมจะมี forward 1 forward 2 บางที่ก็มีถึง forward หลายๆช่อง แต่ละ1 forward จะมีอยู่เยอะ อันนี้มีอยู่ 5 ช่อง รุ่นนี้จะมีอยู่ 5 ได้ 40 เสียง แต่บางรุ่นนะครับ รุ่น 700 900มันจะได้เป็นร้อยเลยครับผม บันทึกตรงนี้ก็คือช่องว่างที่เราสามารถจะบันทึกอะไรลงก็ได้ครับอย่างเงี้ย พวกเนี้ยช่องว่างยังไม่มีข้อมูล ทีนี้จังหวะผมลงมาแล้วไว้ที่ user 1 นะครับ ผมจะเรียงมันครับ user 1 broken chord slow zone จังหวะ broken chord ก็คือเกากีตาร์ slow zone จังหวะ slow zone double zone จังหวะ one slow bolero begin สมมติว่าท่านจะเอาจังหวะ begin ท่านกดไปที่ begin นะครับ สมมติว่าจะเอาจังหวะ begin นะครับ กดที่จังหวะ begin กดแล้วเล่นนะครับ ทีนี้มากดแล้วนะครับ ตรงนี้ท่านจะต้องกด spin ให้มันเป็นสีแดง ตรงนี้นะครับ เพื่อแบ่งมือซ้ายมือขวา นะแบ่งมือซ้ายมือขวา นะถ้าไม่กดมันจะไม่แบ่งมือซ้ายมือขวา เมื่อกดเลือกจังหวะได้แล้วนะครับ ผมกดเล่นดูนะครับ กดเล่นดูนะ A ส่ง A ส่ง B ส่ง C ส่ง D เบรก นะ ทีนี้ถ้าท่านต้องการดูหน้า track นะครับท่าน track select นะครับให้ท่านกด exit มันจะมีจาหน้าจอพวกนี้ track select นะครับผม ตรงนี้ก็กดให้มันมองเห็นเป็นว่า easy mode ออก เอา easy mode ออก มันจะมีเสียงอย่างนี้ครับผม จะมีเสียงกลองนี่ ความดังเบาของแต่ละ track ท่านสามารถปรับได้ในขณะที่เล่นนะครับผม สำหรับ SCS ก็คือเสียงที่บันทึกไว้ของจังหวะ begin ก็กดตัวนี้ได้เลยครับผม ตัวนี้ก็ได้เสียง นะหรือกดตัวนี้ก็ได้ครับผม ตัวนี้ก็ได้ เลือกเปลี่ยนเสียง นะครับ อย่างเงี้ยนะ ที่ C เลือกได้ <coughs> ถ้าท่านต้องการดูจังหวะท่านก็กดไปตรงนี้นะครับตัวนี้มันเล่น06อยู่ ท่านก็กดเลือกจังหวะท่านจะไปเล่นจังหวะอะไร ท่านจะเล่นจังหวะอัตลุงกดเข้าไปครับผม นะ กด exit ออกเพื่อจะดูหน้าแทร็กกด exit มันจะกลับมาหน้านี้ เสียง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงเสียง เห็นไหมไปอย่างเงี้ย นะครับ1 SCS 1 2 3นี่ผมยังไม่ได้ลงเสียงท่านก็สามารถจะไปเอาเสียงลง SCS 1เป็นเสียงยังไม่ได้ลงเสียงท่านก็สามารถเอาเสียงมาลง เหมือนกับคลิปอันก่อนนะครับผม โดยหรือจะ Copy ไปจากตัวอื่นก็ได้ครับทำได้เหมือนกันครับผมนะครับง่ายๆนะครับ ได้ง่ายครับผม เลือกเสียงมาทำแบบนี้เลือกจังหวะ ครับ ผมได้จังหวะมาแล้วก็กดตัวนี้ อันที่สองบันทึกเสียง ผมจะลงตรงนี้ ช่องที่หนึ่ง ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเห็นไหมเสียงที่บันทึกลงมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่ได้ปรับให้ท่านก็ไปปรับเอาเองนะครับผมว่าต้องใช้เวลานานหน่อยจะเอาเสียงแบบไหนผสมอะไรท่านก็ปรับเอาเองเลยครับ ง่ายๆครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับ เล่นได้ปกติครับ